เรากำลังจะขึ้นเรือดิสนีย์กันแล้วนะคะ ตอนนี้กัดก็อยู่กันที่ท่าเรือดิสนีย์กำลังจะเช็คอินเข้าไปค่ะ กระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่งให้ถึงห้องเลย แล้วเราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีการขานชื่อของเราค่ะว่าให้เรารู้สึกว่าฉันได้เข้ามาแล้วนะ ฉันถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวห้องนะคะ ห้องเนี่ยกัดจองห้องแบบที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะระเบียงส่วนตัวก็จะมีห้องน้ำสองโซนค่ะ ห้องน้ำเปียก ห้องน้ำแห้งนะคะแล้วก็มีที่เก็บของ มีเตียง ขนาดเตียงเนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีโซฟา อุปกรณ์ต่างๆ ก็มีครบนะคะ ไม่ว่าจะไดร์เป่าผม ตู้เย็นนะคะ และอย่างที่บอกไปห้องกัดมันมีระเบียงเนาะ ก็ถือว่าอยู่ได้ค่ะ 5 วันไม่อึดอัด อันนี้เป็นชั้นที่อยู่ข้างบนนะคะ เป็นบาร์น้ำ non แอลกอฮอล์ที่มีเสิร์ฟตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ได้เวลาก็มาที่ตามนัดค่ะ เขาจะอธิบายการช่วยเหลือตัวเองถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Welcome Party นะคะ ก็จะเป็น character ต่างๆของดิสนีย์เนี่ยจะขึ้นมาเต้นนะคะ มาทำการแสดง แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมค่ะ ก็จะมีเสียงปูนๆนะคะว่าเรือออกจากท่าแล้วจ้า แล้วเราก็มารองท้องกันด้วยทาโก้นะคะ จริงๆมีอาหารหลายอย่างที่เสิร์ฟตลอดเวลานะ มารอเวลาช็อปเปิดเพื่อที่จะช้อปปิ้งค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเจอ character ต่างๆนะคะ วันนี้ก็เจอมู่หลาน เจอซินเดอเรลล่า เจอน้องเบลนะคะ แล้วก็เจอมินนี่เมาส์ character ทุกตัวก็คือ nice มากนะ คือต่อให้เราเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะกอดเราเหมือนเราเป็นเด็กเลยนะคะ เราก็ไปกินข้าวค่ะ ก็เป็นคอร์สที่เราเลือกไว้ อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมของคนที่มาดิสนีย์นะ ก็คือการตกแต่งประตูหน้าห้องให้สวยงามนะคะ ประมาณนี้ค่ะวันแรก